โอ้ยลำบากกูจะปึกเออเออเอาตีนมึงเออบักคาดิแม่บักคาตีนเออบักเขาเจ้าเออเออบักเขาเจ้า
หวัดดีครับพี่น้อง อันวุ่นวายสตอรี่ Channel ครับพี่น้อง อันเหตุเกิดจากว่าคลิปที่บักข้าวเจ้าเยี่ยวใส่ตะกร้าผ้าแล้วผมก็บอกว่าผมใส่มันนอนข้างนอก มื้อนี้ผมก็เลยสิพาไปเบิ่งว่านอนข้างนอกน้องนอนจังใดอยู่จังใดฮ้อนบ่เดี๋ยวสิมีการเกิดว่าเฮ้ยดราม่าเป็นหยังคือให้บักข้าวเจ้านอนข้างนอกเป็นหยังคือบ่ให้นอนในห้องแอร์ผมสิพาไปเบิ่งแล้วผมสิอธิบายเทีละขั้นตอนเทีละนิดทีละหน่อยเด้อครับคันให้หมานอนในเรือนแม่นบ่ครับพี่น้องคันน้องปวดขี้ปวดเยี่ยวน้องคือบ่คือคนเด้น้องเปิดประตูบ่เป็นพี่น้อง เปิดก่อนย่างออกไปมันก็สิ advance โพดแม่นบ่พี่น้อง ก็เลยกลายเป็นว่าเลือกให้นอนนอนข้างนอกนะครับ ทุกคนแล้วก็คันถามว่าฮ้อนบ่นะครับผมเดี๋ยวผมใช้เบิ่งอันนี้ พี่น้องเห็นบ่ มองสมๆนี่มาสิกลับด้านหน่อยนึงเด้ออันมองสมๆนี่ยี่สิบห้าองศาครับตอนนี้จังหวัดอุดรของผมครับพี่น้องยี่สิบห้าองศาเสมือนการเปิดแอร์ยี่สิบห้าองศา
A few moments later.
ผมเอาพัดลมโรงงานอุตสาหกรรมสองตัวนะครับทุกคนเปิดให้น้องซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าหนาวมากผมยังหนาวเลยหนาวกว่าอยู่ในห้องผมอีกแล้วดูเขาสวย
นี่อากาศมันหนาวนะสวยเรียกขนหนานะอ้วนตุยแล้วโอ้ยตาหักคือหยังนี่
แต่ลมมันแรงมากจริงๆทุกคนเห็นไหมอันนี้คืออยากจะรีวิวที่นอนน้องสำหรับใครที่เป็นห่วงนะครับอาจจะมองไม่เห็นภาพเนาะทุกคนเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นภาพก็เลยเนี่ยอันนี้ผมนั่งอยู่ไกลพัดลมมากนะแต่ลมแรงมากถ้ามีเสียงลมก็ขออภัยด้วยนะครับนี่เห็นไหมลมมันแรงมากจริงๆผมใช้พัดลมอุตสาหกรรมสองตัวย้ำอีกทีนะครับว่าตอนนี้อากาศยี่สิบห้าองศา
เอานี่เอาดากไปดมนี่ไป
สวย <laughs> จริงๆแล้วอ่ะผมเลี้ยงหมาผมคิดไว้อยู่แล้วนะครับว่าเขาจะอยู่ยังไงเขาจะนอนได้ไหมอากาศมันร้อนไหมมันมียุงไหมซึ่งผมก็มานั่งข้างนอกเป็นประจำมันไม่มียุงนะครับทุกคนมันไม่ใช่หน้าฝนมันกำลังเข้าสู่หน้าหนาวแล้วมันไม่มีน้ำขังแล้วมันไม่มียุงเลยอ่ะทุกคนสมมติถ้ายุงมันบินผ่านหน้าพัดลมใช่ไหมมันคงตีลังกาฟิวสามสี่หาตลบอ่ะพี่น้อง
เขาตั้งต้องไปนอนกับเก่งแล้ว
มือเดียวเด้อพอมึงกลับมามึงก็กลับไปนอนของเก่าเด้อเร็วมาเร็วมาเร็ว ขึ้นไปทั้งห้อง เบาๆนะมึงย่ายได้ยินนะมึงขึ้นไป ขึ้นไปทั้งห้องเร็วๆขึ้นไปเราเลี้ยวซ้ายห้องอยู่ทั้งซ้ายมองน้ำห้องน้ำนะขึ้นไป แค่สิได้ยินเบาๆมึงย่างเบาๆมึงย่างเบาๆย่างเบาๆมึงจะเบาๆเนี่ยเก่ง ห้องพุ่นห้องพุ่นห้องพุ่นเจ้าครับ เจ้าไม่ขึ้นที่นอนนะครับเข้าใจไหม โอเคเก่ง กูรับปากมั้งเออ นอนน้ำกันเนาะลูกเนาะนอนน้ำกันนอนน้ำกันนอนน้ำกัน มึงท่าเก่ากูด้วยนี่นะเขาเอิ่นว่าท่ายากหมาตัวไปเฮ็ดบ่ได้ต้องเป็นหมา advance และก็หมาหนาปึกเป็นพิเศษคือจังกูนี่แหละมึงเจ้าเฮ็ดได้คือข่อยบ่เขาเจ้ากว่ามึงบ่ได้ขั้นธรรมดาหรอมึงเป็นสังคั่งมาเขาเจ้าเขาเจ้าไม่ทำแบบนั้นลูกหนูเป็นเซเลบนะลูกนะหนูเป็นเซเลบหนูจะมาเลียอวัยวะเพศชายของน้องหมาไม่ได้
ไปปิดไฟนอนเถอะเฮามึงปิดไฟปุ๊บเท่านั้นละกูสิโดดขึ้นเตียงมึงมึงสายตากูเอาโลดมึงสายตากูมึงอย่าเผล เดี๋ยวเจอกันน้องเก่ง เจอกันเทิงเตียง มื้ออื่นมาละขนเต็มมาโฮมย่ายได้ให้มึงแท้
ปึกเอาปิดกล้องมึงปิดกล้องโอ้ยอย่าเลี่ยนนะปิดกล้องพุ่นสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเฮาสิได้มาพ้อกันในทุกๆมื้อเอาบักคานี่แหม่กูบ่ทันได้ปิดช่องเสร็จอยู่แหม่มึงกลับมาปิดช่องนำกูก่อน กลับมาก่อน พี่น้องมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์โอ้ยลำบากกูแทบปึกเออเออเอาตีนมึงเออบักคานี่แหม่บักคาตีนเออบักเขาเจ้าเออเออบักเขาเจ้าบักคานี่